ในตอนนี้นะครับ จะมาพูดถึงการรับข้อมูลเข้าไปนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากง่ายๆนะครับ โดยการที่ผู้ใช้จะพิมพ์ข้อมูลลงไปนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ name เท่ากับ raw input what's your name นะครับ โอเค แล้วคราวนี้ก็ print นะครับ hi name นะครับ แล้วก็จะทวนชื่อที่เขากรอกเข้ามานะครับ raw input เนี่ยก็จะเอาตัวหนังสือเข้าไปนะครับ เก็บไว้ในที่ตัวแปรชื่อว่า name คราวนี้ถ้าเผื่อว่าเราจะทำเป็นตัวเลขบ้างล่ะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ point นะครับ เท่ากับ input นะครับ what is what's your point นะครับ โอเค แล้วก็ print นะครับ your point is แล้วก็บวกนะครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็คือจะรับตัวเลขเข้ามานะครับ แต่ว่าตัวเลขที่เราจะแสดงออก เราก็ต้องแสดงออกเป็นรูปของตัวหนังสือนะครับ ก็คือ string นั่นเองนะครับ str นะครับ ลองรันดูครับ โอเค แบบนี้นะครับ พอรันแล้วสังเกต cursor ดูนะครับ cursor ของเขาเนี่ยก็จะมีมี cursor ให้เราพิมพ์นะครับ อย่างเช่นชื่อผมนะครับโจโจนะครับ ให้โจโจ what your point สี่สิบห้า นะครับ ก็พิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ คราวนี้สมมุติถ้าบอกว่าเราไม่เปลี่ยนเป็น string ล่ะนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับโปรแกรมนี้ ก็ลองดูนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่มี string ครอบเข้าไปนะครับ โจโจ โอเค ห้าสิบหก อ่า มันจะ error นะครับ มันต้องเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือนะครับ วนกลับมาที่เดิมนะครับ อ่า โอเค ลองใหม่นะครับ ปึ้ม โจโจ point เก้า โอเค ก็ไม่ error นะครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนซ้ำเดิมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ